เริ่มการทำการแข่งขันนะคะในประเภทเดี่ยวชายรอบ สามสิบสอง ทีมนะคะเป็นการพบกันระหว่างไทยพบอิรักนะคะไทยเล่นโดยพี่ต้นนะคะอิรักเสื้อสีขาวไทยเสื้อแดงนะคะเริ่มการแข่งขัน ศูนย์ศูนย์ ค่ะ พี่ต้นเสิร์ฟเข่าข้ามมาอิรักจับหนึ่ง ชงสองหัวข้ามมาเบาๆทำอะไรลูกนี้เจ๊ต้นค้ำฟาดไปเลย เป็น point ของไทยนะคะขึ้นนำไปก่อนนะคะหนึ่งต่อศูนย์นะคะ เดี่ยวเดาะได้สามครั้งถ้าติดเน็ตครั้งที่สองเล่นต่อครั้งที่สามได้ไหมครับได้ค่ะสามารถเล่นได้นะคะถ้าโดนเน็ตถือว่ารีท่าได้เลยนะคะอย่างเช่นลูกแรกนะคะถ้าสมมติว่าเอ่อลูกที่สองนะคะที่ข้ามคือมันข้ามด้วยหัวใช่ไหมแล้วมันโดนเน็ตกลับมาเราก็ข้ามหัวอีกได้นะคะเพราะถือว่ารีท่าไปเลยนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สองศูนย์นะคะพี่ต้น เก่งบะขามาไหมไม่ได้มานะคะทุกคนพี่เก่งไปเล่นตะกร้อแล้วนะคะ พี่ต้นเสิร์ฟเข่าเข้ามาอิรักจับหนึ่งชงสองมาปาดไปโอ้โหลูกนี้ปาดเสียเองนะคะออกไปเยอะเลยนะเป็นแต้มของพี่ต้นราชนาวีนะคะ ชนะรายการนี้ได้อะไรครับ ได้แรงกิ้งนะคะแล้วก็มีเงินรางวัลด้วยนะคะ เขาหยอดเข้ามาพี่ต้นจับหนึ่งสอง โอ้โหหยอดมาหยอดกลับนะคะเขาแต่เขายังรับได้นะ หัวเข้ามาเบาๆตรงนี้พี่ต้นทำไรหัวหยอดไป เรียบร้อยนะคะเป็น point ของไทยนะคะแต้มตอนนี้ที่ ศูนย์ต่อสี่อะค่ะ โอ้โหเสิร์ฟดี โอ้ตัวโอ้โหลูกนี้เตะไกลนะนี่ มีอาการบาดเจ็บนะ แต่ว่าสู้ไม่ถอยนะคะขอเอาอย่างน้อยขอได้รอบนี้หน่อยนะคะ แต้มตอนนี้ ศูนย์ห้านะคะอิรักศูนย์ไทยห้า เสิร์ฟดีพี่ต้นยังจับได้ชงเข่าเข้ามาโดดฟาดไปอีกเรียบร้อยนะคะเป็นแต้มของไทยนะคะ แต้มตอนนี้ ไม่แต้มค่ะแต้มเรา ศูนย์หก ลูกนี้เขาเสิร์ฟออกไปนะคะ โอ้ทุกคนคอมเมนต์คอมเมนต์ไหลมากอ่านไม่ทันนะคะ เงินรางวัลนักกีฬาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม อ่าจริงๆต้องแบ่งกันนะคะ ได้ อ่า <laughs> จะว่าไงมันต้องมีแบ่งเข้าสมาคมด้วยนะคะ แต่ว่าแอดขอไม่พูดแล้วกันนะคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้องต้องหักเข้าสมาคมนะคะ เอาเป็นว่าได้ได้ตามผลการแข่งขันนะคะของแต่ละคนนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหกค่ะ เสิร์ฟลูกที่สองค่ะของอิรัก พี่ต้นจับหนึ่งชงสองทำอะไรหัวข้ามไปก่อนโอ้โหลูกนี้ย่อไปหน่อยนะคะก็เลยติดเน็ตนะคะเป็นแต้มของฝั่ง อิรักนะคะ ตอนนี้เป็นเสิร์ฟนะคะพี่ต้นจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟแต้มตอนนี้หกสองค่ะ เจต้นเสิร์ฟเสิร์ฟดีอิรักเปิดได้ชงเข้ามาฟาดยอดเบาๆ ดีนะคะเอ็ดบอลลูกนี้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หลังจากจบคู่นี้นะคะจะทำการแข่งขันในรอบสิบหกทีมนะคะ เจต้นเสิร์ฟดีอิรักเปิดได้ชงเข้ามาโอ้โหเป็นไงกระโดด sunback นะคะของอิรักนะคะแต่ลูกมันล้นไปแล้วนะคะอุ้ย พังหมดแล้วเปรี้ยว ในกระเป๋า แต้มตอนนี้เจ็ดสองนะคะไทยนำนะคะอิรักจับหนึ่งชงสอง โอ้โหหยอดเบาๆแต่ไม่ลงนะคะ เสียสอจบแล้วบอกจบแล้วนะคะทุกคนฝั่งพี่หลีนะคะแต้มตอนนี้สองหนึ่งนะไม่รู้ใครนำน่าจะเป็นไทยนะคะเจอกับเกาเจอกับญี่ปุ่นนะคะ โหลูกนี้ชงไปไกล ล้นไปเนี่ย illegal attack นะคะเป็น point ของไทยนะคะ illegal attack กับ illegal attack คือคำเดียวกันนะคะถ้าภาษาอังกฤษก็คือ illegal attack นะคะแต่ถ้าทับศัพท์ที่ฝั่งพีเทคกรรมการพีเทคพูดนะคะเขาจะใช้ illegal attack นะคะ คือเป็นคำที่เขาทับศัพท์นะคะอย่างคำว่า no pass นะคะคือการไม่สัมผัสบอลสองคนนะคะในประเภทคู่นะคะเขาไม่พูด no pass นะคะทุกคนเขาจะใช้คำว่า no pass นะคะ เป็นคำทับศัพท์ที่เขาใช้กัน ชิงวันไหนครับชิงวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มชิงประมาณสี่โมงเวลาประเทศไทย ห้าโมงบ้านที่นี่ใช่ไหมเปรี้ยวชิง ห้าโมงที่นี่สี่โมงที่ไทยนะคะ อิรักทำอะไรยอดมากพี่ต้นทันไหมอุ้ยยังทันอยู่เตะปังเรียบร้อยนะคะเป็น point ของไทยนะคะ เขาจะทักว่า อะไรหรือเปล่าไม่ได้ทักนะคะบอกเหนื่อยนะคะ แต้มตอนนี้สามต่อสิบค่ะ อิรักเสิร์ฟดีพี่ต้นเปิดได้ค้ำโอ้โหค้ำลูกนี้น่าเสียดายมากนะชมเข้าด้วยนะแต่ว่าเจิดไปนิดนึงนะคะ คนไทยก็จะงงๆหน่อยนะคะว่าเจิดคืออะไรนะ เจิดก็คือมันเตะเปิดเยอะเกินไปนะ มันบานมันพุ่งนะคะโอ้โหทางโน้นนะคะสามเท่ากันนะพี่หลีนะคะกับฝั่งญี่ปุ่นนะคะ สนามหนึ่งนะ
ที่สองต้องแก้ไขด้วย
เสิร์ฟหัวข้ามมาพี่ต้นจับหนึ่งสองปาดขวาเป็นไงล่ะ แต่ว่าเอ็ดบอลนะคะ
บอลนะครับต้อง การใหม่
อีพีตาลาลิ <laughs> ไม่รู้เขาพูดว่าอะไรนะทุกคนได้ยินแต่ลาลิลาลินะ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีนะ แต่ว่ากรรมการให้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะ ถ้าเอ็ดบอลลูกไหนเสิร์ฟลูกนั้นนะคะเมื่อกี้เอ็ดบอลจากลูกเสิร์ฟลูกที่หนึ่งนะคะก็ต้องเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่นะ แต้มตอนนี้ สี่ต่อสิบค่ะ ต้นจับหนึ่งส่งสองมา ยืนเตะเฉยๆก็พอนะคะ เนี่ย แต้มตอนนี้สี่ต่อ สิบเอ็ดนะคะ
ก็คือชาติที่ธรรมชาติแต่ว่าถ้ามันเป็นโค้ชก็สามารถทำได้ดีนะครับ
แอดก็มีไหวพริบในการพูดนะไม่ค่อยสะดุดไปสมัครพิธีกรบรรยายกีฬาสบายเลย <laughs> ถ้าเป็นทางการน่าจะไม่ค่อยคือนะคะพูดมั่วน่าจะได้อยู่นะคะ จบการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะคะพี่ต้นเอาชนะ ไป เอาชนะอิรักนะคะไปด้วยคะแนนสิบสองต่อสี่หรือเปล่าคะลืมดู เขาน่าจะทักกรรมการนะคะลูกที่พี่ต้นวางเท้านะคะจริงๆลูกมันยังไม่ตกนะคะแต่ว่า เขาอาจจะเห็นว่าลูกมันตกบอลบอลตกพื้นแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ แข็งนะคะ เริ่มการแข่งขันในเซตที่สองค่ะ เสิร์ฟลูกแรกนะคะ อิรักเสิร์ฟติดตะข่ายไปนะคะต้องเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ เสิร์ฟหัวข้ามมาพี่ต้นจับหนึ่งสองโอ้ยจับกล้องก่อนนะ อืมลูกนี้สวยๆนะคะ เป็นเสียวๆแท้ฟังนี่กลัวพี่ต้นเตะมาโดนกล้องนะทุกคนจับกล้องไว้ก่อนนะ เดี๋ยว เสียวๆแท้วะ แต้มตอนนี้ศูนย์หนึ่งนะคะพี่ต้นนำอยู่ โอ้เสิร์ฟดีนะลูกนี้น่าจะโดนเหงื่อนะคะมันก็เลยฉลับนะคะแต่ต้นยังเปิดได้นะคะ อืมลูกนี้เป็นแต้มของอิรักนะคะแต้มหนึ่งเท่ากันนะคะ เจิดแปลว่าปิววันนี้ห้าได้หมดได้หมดค่ะเปิดสามจออยู่แอดป๊าดขนาดนั้นเลยป่ะค่ะเปิดสามจอเลยป่ะ สุดยอดค่ะต้องอย่างนี้นะคะเชียร์ทุกทีมนะคะเพราะเราเชียร์ไทยนะต้องเชียร์ทั้งทีทุกทีมนะคะอย่าให้ขาดเหลือนะคะเดี๋ยวจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบนะคะต้องเปิดสามจอไปเลยนะคะ แต้มตอนนี้อิรักขึ้นนำที่สองต่อหนึ่งนะคะ
สองตอน
อุ้ยเปรี้ยวสนามนู้นหกเท่าไม่ไปถ่ายหน่อยเหรอ
หัว เดินลากไปฝั่งซ้าย
พี่ต้นลากมาสวยๆว่าแล้ว <laughs> ดีนะจับโทรศัพท์ไว้ นี่อ่าโอเค เออมีสามสนามมาไปถ่ายรูปหน่อยอีกสองจอไม่มีคนพากย์ปิดเสียงไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะฟังเสียงแอดไปก่อนนะคะ เปลี่ยนส่งแล้วนะพี่ต้นเสิร์ฟมาสองเท่ากันค่ะ พี่ต้นเสิร์ฟเข้ามาอิรักเปิดขวาชงเข่า หยอดมาเบาๆพี่ต้นทันไหมทันทำอะไรลูกนี้หยอดกลับ อืมลูกนี้ ไม่ทันนะคะโดนโต๊ะไปแล้วนะคะ
แล้วรอ เป็นการหยอกครับ
แต้มนี้เป็นของไทยนะคะขึ้นนำสามสองนะคะ โอ้โหเซย่าเหนียวอยู่นะเนี่ย พี่ต้นเสิร์ฟมาอิรักเปิดได้ลูกนี้ต้องแก้มาก่อน ต้นจับหนึ่งชงสองยืนก็ได้โอ้โหจะชงยืนนะคะแต่ว่ามันล้นนะคะเป็นแต้มของอิรักนะคะ สนามหนึ่งสูสีมากๆใช่ค่ะแอดอยากไปดูสนามหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าต้องไล่คู่นี้จบก่อนนะคะ เราจะครึ่งๆกลางๆไม่ได้นะคะทุกคน เนี่ยถ้าเป็นลูกอย่างนี้นะคะเล่นใหม่นะคะเพราะว่ามันโดนเน็ตแล้วเด้งโต๊ะสามครั้งนะคะเป็นกติกาเทคบอลเนาะถ้าโดนเน็ตแล้วเด้งโต๊ะสามครั้งเล่นใหม่นะคะถ้าเด้งสองครั้งถึงได้แต้มนะคะ โอ้โหลูกนี้ เตะขาลอยนะของแท้นะคะ แต่พี่ต้นรับได้นะพี่ต้นไม่ปล่อยให้เอานะคะไม่สงสารนะคะ เขาปาดลูกนี้ปาดเสียเองนะแต่ต้องร้องออกมานะเสียดายนะคะแต้มนี้ พี่ลีแข่งยางแข่งแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากดูพี่ลีแข่งนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง Tech ที วี นะคะช่อง YouTube Tech ที วี นะ แอดโบกมือหน่อยนี่ค่ะทุกคนแอดนั่งอยู่นี่นะคะใครใครดูอยู่นะคะเห็นแอดไหมคะแอดโบกมืออยู่นะคะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แอดพกเก้าอี้พกพามาด้วยนะคะเพราะรู้ว่าตัวเองเจ็บก็เลยพกเก้าอี้มานั่งด้วยนะคะเก้าอี้ส่วนตัว แต้มตอนนี้สี่สามนะคะพี่ต้นเสิร์ฟดีนะคะ อิรักปาดไปพี่ต้นยังรับได้อยู่แต่โอ้โหมันกระชอดไกลไปนิดนึงนะคะ ต้องปล่อยนะคะลูกนี้แต้มตอนนี้สี่เท่ากันค่ะ โอ้ฝั่งนู้นสูสีนะทุกคนไม่รู้ใครสิบใครเจ็ดนะคะเห็นแต่สกอร์นะคะ โอ้ตอนนี้ไทยนำสิบเอ็ดเจ็ดนะคะสนามที่หนึ่งนะคะเป็นไทยพบกับญี่ปุ่นนะคะ มาดูสนามนี้ต่อค่ะสี่เท่าค่ะอิรักเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกที่สองนะของอิรักเสิร์ฟหัวข้ามมาเสิร์ฟดีเนี่ย เจต้นเตะแล้วค่ะทุกคน เตะลูกนี้ออกนะคะ เป็นแต้มของอิรักค่ะ แต้มตอนนี้ ห้าสี่นะคะอิรักขึ้นนำไทยไปนะคะ อิรักเสิร์ฟลูกนี้โหจะเสิร์ฟซ้ายนะคะ แต่ว่ามันไม่ลงนะคะ เห็นว่าพี่ต้นเจ็บซ้ายก็เลยจะเสิร์ฟจี้ซ้ายหรือเปล่าเนี่ย เห็นแล้วครับโอเคค่ะอิรักคนนี้เล่นดีมากจริงๆเขาเล่นดีนะทุกคนแต่ว่าพี่ต้นเล่นดีกว่านะคะ นี่ดูนะคะจะหาว่าแอดชมอีกนี่เห็นไหมบอกแล้วพี่ต้นเล่นดีกว่านะคะ แต้มตอนนี้ห้าเท่ากันนะคะ แอดสนามนี้มีโค้ชพูดขานคะแนนอยู่ค่ะ สนามไหนคะ โอ้เสิร์ฟดีพี่ต้นเปิดได้เฉย เนี่ยสมกับเป็นมือชงอันดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้ปาดไปพี่ต้นยังรับได้อยู่ลูกนี้ทำอะไรค้ำไหมแกอกมาเบาๆพี่รักจับหนึ่งสองหัวหยอดโอ้ยเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม ลูกนี้พี่ต้นเข้าผิดจังหวะนะคะ ถ้าถ้ามันไม่โดนเน็ตมันก็จะพอดีกันนะคะแต่ว่ามันโดนเน็ตไปก่อนพี่ต้นก็เลยล้มเสียหลักนะคะ น้องหลีชนะเซตแรก สิบสองเจ็ด อ้าวชนะญี่ปุ่นไปแล้วนะคะเซตที่หนึ่งนะคะ ยังเหลือเซตที่สองนะมาช่วยกันนะคะ โอ้ยโอ้ย อย่านะ เน็ตหมดอีกแล้วเหรอ อืมเดี๋ยวนะทุกคน อุ้ยเมื่อกี้มีคนโอนเงินมาสนับสนุนค่าเน็ตแอดสองร้อยนะคะแล้วก็มีคนโอนมาอีกห้าสิบบาทนะคะขอบคุณที่สนับสนุนค่าเน็ตแอดนะแต่ตอนนี้แอดออกไปเติมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขอเอาอีกเครื่องเติมก่อนนะ โอ้โหลูกนี้หยอดเนียนมากเลยนะ แต้มตอนนี้หกเท่ากันนะคะ พี่ต้นเสิร์ฟดีพี่รักเปิดได้ชงเข้ามาแต่หยอดเบาๆโอ้โห ลูกนี้เขาหยอดดีนะคะพี่ต้นไปไกลนะคะก็เลยไม่ทันนะคะ สนามพี่ต้นแข่งอยู่มีคนพากด้วยเหรอคะ ตอนนี้หมุนไหมคะทุกคนตอนนี้เปลี่ยนเน็ตอีกแล้วนะคะ โอเคไหมคะ โอ้โหลูกนี้เขาหยอดดีนะคะเป็นแต้มของอิรักนะคะแต้มตอนนี้ที่หกต่อแปดนะคะตอนนี้อิรักนำสองแต้มแล้วนะคะทุกคน พี่ต้นเสิร์ฟมาเปิดได้ชงเข้ามาแบบนี้ทำอะไรปาดไปปาดเสียไปเองนะเป็นแต้มของไทยนะคะ ทุกคนตอนนี้เน็ตเป็นไงบ้างคะโอเคยังคะ แต้มตอนนี้ที่เจ็ดแปดนะค่อยๆไหลไปทีละแต้มนะคะ ลูกนี้เป็นลูกที่สองนะกติกาใหม่นะคะบางคนก็มาเสิร์ฟไกลแบบนี้นะคะถ้าเสิร์ฟหัวไม่ดี อย่างน้อยเขาได้ลากวิ่งค่ะ โอ้โห ลูกนี้น่าเสียดายมากเลยนะคะพี่ต้นค้ำฟาดติดหัวเน็ตออกไปนะคะเป็นแต้มของอิรักนะคะแต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อเจ็ดนะคะ โอเคแล้วโอเคค่ะ เปลี่ยนเน็ตแล้วเปลี่ยนเน็ตอีกเดี๋ยว ต้องจบอันนี้ก่อนนะคะถึงจะไปเติมอีกเครื่องนึงได้นะตอนนี้ตอนนี้สลับไปอีกเครื่องนึงนะสามเครื่องแล้วนะคะทุกคน เติมเน็ตสามเครื่องนะแอดแต่ละวันนะ เราไม่ได้เติมรอบเดียวนะคะวันหนึ่งเติมประมาณสามรอบนะคะ สามรอบแล้วสามเครื่องเลยนะแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดมันเร็วมากเพราะแอดไลฟ์ทั้งวันเลยนะคะ ดูเกมกันต่อนะคะ เมื่อกี้เสิร์ฟเอ็ดวันนะเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่นะคะถ้าเสิร์ฟเอ็ดสองลูกนะคะเสียแต้มนะคะ เสิร์ฟดีนะคะพี่ต้นรับได้ชงมาสวยๆยืนเตะ เอเลกาลาแท็กนะคะเป็น point ของฝั่งอิรักนะคะตอนนี้ขึ้น set point แล้วนะคะ set point ครั้งที่หนึ่งของอิรักนะคะ แต้มตอนนี้สิบเอ็ดต่อเจ็ดค่ะ อิรักเสิร์ฟติดหัวเน็ตไปนะคะต้องเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ ยังทันอยู่นะคะแต้มทันกันอยู่นะคะไม่ห่างนะคะไม่ห่าง พี่ต้นจับหนึ่งชงสองมายืนเตะ เรียบร้อยนะคะในเซตที่สองนะคะ อิรักนะคะเอาชนะไทยไปด้วยคะแนนสิบสองต่อเจ็ดนะคะหนึ่งนาทีนะคะ แต้มฝั่งนู้นก็สูสีแล้วคนห้าสาม อ่ะเริ่มทำการแข่งขันต่อในเซตที่สามค่ะพี่ต้นเสิร์ฟก่อน พี่ต้นเสิร์ฟดีอิรักทำอะไรปาดลูกนี้ติดเน็ตไปนะคะลงฝั่งตัวเองนะคะเป็นแต้มของไทยนะคะขึ้นนำไปก่อนนะคะหนึ่งต่อศูนย์ พี่ต้นเสิร์ฟลูกนี้พยายามจะเสิร์ฟจี้ขวานะคะ ต้องเสิร์ฟลูกที่สองไกลนะคะ โอ้เปิดไกลลูกนี้กระชอด <laughs> เป็นผลเฉยเสิร์ฟไกลเป็นผลเฉยนะคะลูกนี้แต้มของไทยค่ะแต้มตรงนี้ที่สองศูนย์ค่ะ น่าจะเปิดแป๊กนะคะเมื่อกี้เพราะว่าดูจากลูกที่กระชอดไปไกลแล้วนะคะ Sun back เท่ากับหันหลัง sun front หันหน้าอันนี้ถูกไหมครับแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> เขาจับหนึ่งลากเข้ามาสวยๆลูกนี้หยอดหยอดไม่เนียนนะคะพี่ต้นทันนะพี่ต้นทำอะไร ลูกนี้ หลอกนะคะโอ้โหถ้าเตะเมื่อกี้นี่คือน่าจะจะฟาวนะคะเพราะว่าไปเตะตอนจังหวะลูกล้นนะคะแต่เตะไม่โดนนะคะไม่ไม่ใช่เตะไม่โดนเอามาใหม่ หลอกเขานะคะเขาก็เลยหลงนะคะก็เลยเป็นแต้มของเรานะคะ ลูกนี้ก็มาให้เป็นลูกเอ็ดบอลนะ เสิร์ฟดีมากแต่ว่ากรรมการให้เอ็ดบอลนะคะ เมื่อกี้เอ็ดบอลลูกเสิร์ฟลูกที่หนึ่งนะคะต้องเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่นะคะ แต้มตอนนี้ยังอยู่ที่สามศูนย์นะคะ อิรักชงเข่าเข้ามาปาดลูกนี้เอ็ดบอลนะอันนี้คือการเอ็ดบอลจากการตีโต้นะคะในลักษณะนี้คือการเอ็ดบอลจากการตีโต้นะคะลักษณะนี้คือต้องเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่เท่านั้นนะคะบังคับนะคะตามกติกาคือเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่เท่านั้นค่ะ เขารับมาได้หยอดหัวเบาๆพี่ต้นจับหนึ่งชงสอง อือหือลูกนี้เตะโดนหัวเน็ตนะคะออกนะคะไม่ลงนะคะเป็นแต้มของฝั่งอิรักนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งนะคะเปลี่ยนเสิร์ฟนะคะสนามพี่อาร์ตนะคะจบแล้วนะคะพี่อาร์ตน่าจะชนะนะคะจีนนะคะสองศูนย์นะแอดคิดว่านะคะ น่าจะจบแล้วนะเห็นพี่อาร์ตมายืนเชียร์พี่ต้นอยู่ข้างหลังนะคะ เอ้า ครบแล้วไม่ใช่เหรอ แต้มสามหนึ่งนี่มันครบแล้วนะ อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อเมื่อกี้เปลี่ยนตอนแรกพี่ต้นเสิร์ฟอ๋อโอเคโอเค งงเองนะคะ หันไปดูสนามนั้นสนามนี้นะคะงงเอง ต้องเสิร์ฟลูกหนึ่งใหม่ค่ะอันนี้คือการเอ็ดบอลจากการเสิร์ฟนะคะเอ็ดลูกไหนเสิร์ฟลูกนั้นนะคะ อือลูกนี้มันไกลๆนิดนึงนะต้นเตะไม่ทันนะคะ แต้มตอนนี้ค่ะอิรักค่อยๆไล่ตามมาแล้วที่สองต่อสี่ค่ะอิรักเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟออกไป เสิร์ฟลูกที่สองนะคะ ลูกนี้ เอาไม่ใช่เอ็ดบอลอีก เอ็ดบอลต้องเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่ค่ะเมื่อกี้ ติดเน็ตออกไปนะคะ
ที่หนึ่งนะครับตอนนี้ต้องเสิร์ฟลูกที่สอง
เสิร์ฟลูกที่สองนะคะเขาเสิร์ฟหัว double fault นะคะเป็นแต้มของไทยนะเพราะว่าเมื่อกี้โดนเน็ตนะคะ
ไม่ได้ครับถือว่าเป็น double fault
แต้มตอนนี้สองต่อห้าค่ะ
สองต่อห้า
สับเทคบอลนะคะ double fault คืออะไร double fault คือเสิร์ฟเสียสองครั้งนะคะ เสียแต้มนะคะ จับหนึ่งสองพี่ต้นเตะ ลูกนี้เตะเปิดนะคะฝั่งโน้นแปดสี่ละ น่าจะเรานี่แหละแปดห้า เออเซตสองเซตแรกเราชนะละ ชนะจีนไปแล้วครับสองต่อศูนย์เซตโอเคค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะอะไร เออสรุปเลยฉันยังไม่สรุปเลย เดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนแล้วค่อยสรุป
รับมันไม่ขึ้นหัวแล้วตอนนี้
โอ้โหลูกนี้พี่ต้นลากล้นนะคะเป็นแต้มของอิรักนะคะ ตอนนี้แต้มตามมาแล้วนะคะอยู่ที่ ห้าต่อสี่นะคะ
การแข่งขันในเซตที่สามนะครับท่านผู้ชมอยู่นี้นะครับ รอบสามสิบสองคนสุดท้าย
พี่ต้นจะต้องเสิร์ฟ ลูกที่หนึ่งนะคะ พี่ต้นเสิร์ฟไกลข้ามมาอิรักจับหนึ่งสอง ปั่นยอดเบาๆเอ็ดบอลนะคะอันนี้คือเอ็ดบอลจากการเล่นนะต้นจะได้เสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่นะคะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับเรานะคะ ลูกไหนยากอย่าฝืนเลยกลัวเจ็บเพิ่มใช่ค่ะทุกคนกลัวแกเจ็บเพิ่มค่ะอยากให้แกไปเอาคู่ผสมนะคะแต่แกก็คงสู้นะแอดแอดก็สู้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณอิรักนะคะลูกนี้ที่ช่วยปัดบอลให้นะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นนี่สิบเอ็ดห้าและอีกแต้มเดียวเกมนะคะฝั่งนี้ยังไม่เกมเลยนะคะ กติกาเทคบอลนะคะในเซตที่สามนะคะจะต้องเปลี่ยนแดนทุกๆหกแต้มนะคะ มาดูการแข่งขันต่อแต้มตอนนี้ที่ หกต่อสี่ค่ะพี่ต้นเสิร์ฟปั่นไปตรงนี้ออกนะคะ ต้องเสิร์ฟลูกที่สองนะอยู่หลังเฟรมนิดนึงนะคะทุกคนเพราะพี่ต้นยืนไกลนะ เสิร์ฟเข่ามาอิรักจับหนึ่งสอง อืมลูกนี้พี่ต้นมารอหยอดแล้วนะเขาเปลี่ยนจังหวะเป็นโหม่งยาวนะคะแต่โหม่งออกไปเองนะคะเป็นแต้มของพี่ต้นนะ สวัสดีแอดสุดยอดครับขอบคุณมากค่ะ ขนาดใช้มือปัดยังเอาไม่อยู่ <laughs> นี่ ถ้าปัดไม่เอาไม่อยู่น่าจะโดนกล้องแอดนะคะ เขาบอกเขาได้ยินหูอะไรไม่รู้นะ เขาบอกแอดไม่แน่ใจนะคะแต่เขาบอกกรรมการว่าหูเขาชี้ที่หูนะเขาน่าจะได้ยินว่าโดนเน็ตนะคะแต่กรรมการไม่ได้ยินนะคะต้องเล่นไปก่อนนะคะกรรมการตัดสินถึงไปที่สิ้นสุดนะคะ แต้มตอนนี้สี่ต่อแปดค่ะอิรักสี่ไทยแปดนะคะพี่ต้นจับหนึ่งสองโดดเตะสวยๆในที่สุดก็ลงแล้วนะคะ อืมเตะอย่างนี้สวยเลยนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยพี่ต้นมีอาการบาดเจ็บนะต้องเข้าใจนะคะลูกที่เตะไม่ลงนะ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บมันได้ไม่เต็มที่ พี่เบาได้เบานะพี่นะสเปรย์ไหม แต้มตอนนี้สี่เก้านะคะ เหลืออีกสามลูกนะคะพี่ต้นน่าจะต้องฝืนเอานะคะ เพราะมันนิดเดียวนะคะแต่ว่าแมตช์ต่อไปอาจจะปล่อยนะคะทุกคน ต้องยืนลากธรรมดานี่แหละ เออ เอาเอาแค่นี้จะไม่เจ็บนะคะถ้าเตะแค่นี้จะไม่ค่อยเจ็บนะถ้าโดดเตะจะเจ็บนะ ขออีกสองแต้มนะคะเราจะปิดเกมในเซตที่สามนะคะแต้มตอนนี้ที่สี่ต่อสิบค่ะ ทุกคนเน็ตกระตุกเหรอทำไมมีคนบอกภาพแตกเน็ตกระตุกแล้วเหรอคะ
ฝั่งซ้ายของต้น
ต้นทำอะไรลูกนี้หยอดไปเบาๆ
ได้
เข้าหัวข้ามมาพี่ต้นยังได้อยู่ หัวข้ามไปก่อนอิรักทำอะไรลูกนี้ปัดซ้ายไหมหยอดซ้ายนะคะแต่ว่าเอ็ดบอลนะคะ จะไหวไหมรอบลึกๆเจ็บแบบนี้รอบลึกๆน่าจะไม่ไหวนะคะน่าจะปล่อยนะคะเพราะว่ายังมีคู่ผสมอยู่นะคะทุกคน ปีหน้าห้ามตีลังกาทุกกรณีโอ้ไม่ได้หรอก <laughs> ใจเย็นนะทุกคน ตรงนี้พี่ต้นข้ามหัวไปก่อนอิรักจับหนึ่งสองเตะโอ้โห ลูกนี้ ชงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแต่เขาเตะติดหัวตะข่ายออกไปนะคะอ่ะลูกเดียวพี่ลูกเดียว เป็น set point ของไทยนะเป็นสิบ match point เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้ลูกนี้เราจะชนะนะคะ แต้มตอนนี้สี่ต่อสิบเอ็ดค่ะ อิรักเสิร์ฟลูกนี้ออกไป เสิร์ฟลูกที่สองนะคะ ต้นจับหนึ่งสองค้ำเตะลูกนี้โอ้โหต่ำไปนิดนึงนะคะ พี่ช้าพี่พี่ช้าช้า อย่าฝืนหลายอย่าฝืนหลาย ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะเป็นพี่ต้นเสิร์ฟนะคะแต้มตอนนี้สิบเอ็ดต่อห้านะคะ เสิร์ฟดีนะคะโอ้แต่ว่ากรรมการให้โดนเน็ตนะคะ
ต้นเสิร์ฟไปลูกที่สอง
พี่ต้นเสิร์ฟข้ามไป อิรักจับหนึ่งสอง
ใช้ลูกหัว
หยอดไปเบาๆลูกนี้
เราจะจบได้หรือเปล่าลูกนี้ใช้
เรียบร้อยค่ะจบเกมสวยๆนะคะในเซตที่สองนะคะไทยนะคะเอาชนะอิรักไปด้วยคะแนน สิบสองต่อห้า นะคะสรุปผลการแข่งขันนะคะไทยเอาชนะ
ต้นลากนาว
อิรักไป สองต่อศูนย์ เซตนะคะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมนะคะ ส่วนในสนามที่หนึ่งนะคะไทยพบกับญี่ปุ่นนะคะสนามฝั่งโน้นนะคะไทยพบกับญี่ปุ่นชนะไปแล้วนะคะชนะ สองศูนย์ นะคะแต่สูสีเหมือนกันนะคะ
รอบรอง